พูดยังไง
ไม่ไหวพ่อ
ไม่ไหวแล้วขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อน
ขาเอาขาจุ่มเลย
โอ้ยก
เอาขาจุ่มเลยเอาขา
ดูตาโอ้ย เวลาเรียนแล้วขาอ่อนเหลือเกิน ไม่ไหวจ้าโอ้หนึ่งเดียวในโลกค่ะพี่ๆหรือว่าพ่อจะสอนนอนเลยค่ะโอ้ ก็โอ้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 ลูกครับโอ้โอ้ ดูเขาตอบรับพ่อเขาค่ะ โอ้ ดูเขาตอบรับพ่อเขาค่ะ โอ้ รู้นะคะ โอ้โอ้ โอ้ตอบรับพ่อน้องนางน้องนางไม่เหวี่ยงสิคะน้องนางทำไมน้องนางเหวี่ยงล่ะ โอ้โอ้พ่อพ่อโอ้น้องนางน้องนางต้องใจเย็นๆลูก ทุกคนรักน้องนางหมดเลยนะน้องนางเหวี่ยงทำไมเหวี่ยงล่ะตาอ้วน <laughs> เอ็นดูพ่อแสน โอ้ลูกแต่ลูกเหวี่ยงใส่ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
รักรักเอากล้วยให้พ่อแสนก่อน
เออ โอ้ยเสียงนี่เนาะเสียง
อันนี้มาฝึกมารยาท
วันนี้พาน้องนางมาทบทวนความทรงจำค่ะพี่ๆจะถึงงานใหญ่แล้วจำซ้ายขวาหน้าหลังได้หรือเปล่า
อ่าสวัสดีค่ะ อ่าอาจารย์สวยก่อนอย่าเพิ่งเล่นลูกอาจารย์สวย
<laughs> ทุจ้า
จ้ายังไงทุจ้าดีก่อนจ้าสวยเลย
จ้าโอ้ทุจ้าอย่างนี้เหรอลูกทุจ้าทำไมโกงหนักแบบนี้ล่ะอู้ตายแล้วนี่ทุจ้าแบบไหนนี่บ้านไหนนี่โอ้โห
จ้าดี
ไม่ไหวแม่ธรรมดาโลกไม่จำก็นอนกลิ้งไปเลยสิคะโอ้ เอา เออไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ออกนอกบ้านทีไรใจสั่นทุกทีค่ะไอ้เยอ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 ะอันนี้แน่นี่แน่ โอ้ยดูเอาเถิดค่ะพี่ๆโอ้งอแงงอแงแล้วอ้วนตุ๊บปุ๊กเลยนะคะ
เอานี่เราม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 า ดูจับขาก่อนเต้นยังไงรับฮึบ
โอ้โห หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสาม ไปของเขาแล้วค่ะ
มานี่มานี่มามามา
พาเขามารีแลกซ์เดินเล่นออกกำลังกายจำท่าทาง
ฮึบ
เฮ้ย
เอาขาฮึบ
โอ้โหนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ฮึบถอยฮึบถอยฮึบ
โอ้โห เก่งจริงๆเลยลูกแม่โอ้โหโอ้โห
อ่าเก่งเก่งมาก
เก่งมากค่ะคนเก่งเก่งที่สุดเลยน้องนางของแม่ โอ้ย
ก่อนไหนกันยังไง
งัดทางงัดยังไงงัดทางงัดเอาฉายชะโพกก่อนค่ะแม่ค่ะ
ก่อนไหน
แล้วพุงคือแบบ
เอาใส่ก่อนใส่ใส่ทุกเออใส่เลย
โอ้โห อึบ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 โอ้โหโอ้โห
ใส่ดีก่อน
นี่นี่ ดิ้ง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 
ใส่ก่อนใส่ดีก่อน
โอ้โห น่ารักจริงๆเลย
ดึงดึงดึง
ดึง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 
เอ้ยดู
เอาแบบกรุบกรุบกันไปเนาะพี่พี่ขา ไปทางไหนล่ะ
อ่ามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
มาทางนี้หรออุ้ยดูพุง พุงแน่นมากพ่อจ๋าหนูรู้หนูรู้หนูรู้ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปแล้วอุ้ยเจ้าตุ๊ปุก ตุ๊ปุกตัวน้อยของแม่ดูค่ะ
เอานอนลงเอานอน
อยากนอนเหรออยากนอนโอ้ยยกขาหลังโอ้โหดูท่านอน
เอานอนลงเทืองเออเอานอน้หลับเทือง
โอ ย ท่านอนนี่เนาะเอ็นดูจังเลย
นอนหลับยังไง เอานอนหลับเทืองก่อน
ไม่ไหวแล้วพ่อหิวกล้วย
เอามาเอาเลย
หิวแรงหิวแรงโอ้นอนหลับตึ้ง
เอาเทืองเอานอนหลับเทือง
ตึ้งก่อนลมพัดตึ้งก่อนลมพัดตึ้ง
ไอ้ เอาเอานอนมาตึงเอานอนมาตึงเอามาตึง
ว้ายลมพัดตึ้ง ลมพัดตึ้งไหมลมพัดตึ้งไหมโอ้กบกบกบ
เอานอนมาตึงอาคารมา
อุ้ยแล้วทำไมมอมแมมอย่างนี้ล่ะลูก
ไหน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 
ทำไมเป็นเด็กหญิงมอมแมมอย่างนี้ล่ะใช่ลูกแม่หรือเปล่าเนี่ย
ยังไงดูดฝุ่นยังไง
โอ้น่ารักด้วยอาจจะกรี๊ดหรอ
น่ารักก่อนดูดฝุ่นไหมดูดฝุ่นก่อน อ่ะดูดฝุ่นยังไงดูดก่อนอ่ะดูดก่อนดูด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 
กรี๊ดยังไม่ได้เพราะยังเคี้ยวอยู่ ขอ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 ค่ะขอ
อ่าดูดฝุ่นยังไงไหนดูดก่อนดูดฝุ่นยังไง
อืมยกมือน่ารักให้ดูด้วย
ไหนจำได้ไหมดูดฝุ่นก่อนดูดดูดดูด
โอ้เขาจะกร
อ่ะดูดก่อนอ่ะดูดดูดดูดอ่ะดูดอ่ะดูดดูดดูดอันนี้ไม่ใช่ด้วยอันนี้ของเขา
ี๊ด เอาอันนี้ตีปากตีปากขอนะคะ
อ่าอันไหนดูดฝุ่นยังไง
อืมดูเคี้ยวน้อยๆค่ะพี่ๆไม่ไหวพ่อ
อ่ะดูดฝุ่นยังไง ไม่ไหวแล้วขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อน
ขาเลยเอาขาจุ่มด้วยเอา
อู้ยก
เอาขาจุ่มเลยเอาเอา
ดูตาเออเยอะ เวลาเรียนแล้วขาอ่อนเหลือเกิน ไม่ไหวจ้า โอ้ หนึ่งเดียวในโลกค่ะพี่ๆ
ดูก่อนดูก่อน
หรือว่าพ่อจะสอนนอนเลยค่ะโอ้ ก็นอนไปเลยสิคะพ่อจ๋า
เอาเดี๋ยว
ไหนลมพัดตึ้งยังไงลมพัดตึ้ง
ยังไงเอาลงมาตึ้งยังไง
ลมพัดตึ้งยังไงอุ้ยดูท่ากบ กบน้อยค่ะพี่ๆกบน้อย
เยอะเยอะอันนี้
เอ้ย
เยอะเยอะ
<laughs> ไปแล้ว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  เอ้ยเนาะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงไปเต้นอะไรกันนั้น <laughs> เต้นสุดแรงเลยนะน้องนางไม่ห่วงกำลังนะคะพี่ๆเป็นช้างที่เขาได้ทำอะไรเขาเต้นสุดแรงแล้วเขาจะเหนื่อยเร็วค่ะเขาไม่รู้จักออมแรงนะคะเขายังออมแรงไม่เป็นค่ะเขาทำ ดึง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 
ขาขา
ไอ้เหี้ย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 มีงัดทางงัดด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ขายังไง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  ขายังไง ขายังไงฮึบฮึบ
แล้วพุงแน่นมาก อยากงัดก็อยากงัดหิวก็หิวพุงก็ป่องนะคะงานนี้ โอ้ยอยากกินอะไรล่ะลูก
มามาเยอะเยอะเยอะ เยอะมาหาพ่อเลย
แล้วคือมอมแมมมากเลย
มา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 
โอ้ยจังแมนเนาะ
มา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 
ไหนมานอนท่ากบสิ
ไหนทากบยังไง
ท่ากบลืมยัง
ทากบยังไง
อุ้ยเขาไปแล้วเขาหนีแล้วก็หนีแล้วก็หนีแล้ว
ทากบยังไง ทากบก่อนทากบก่อน
อุ้ย ท่ากบขาอ่อนเลยพ่อจ๋า
ทากบก่อน
พูดถึงท่ากบแล้วขาอ่อนเลยเอายังไงดีเอายังไงดี
ทากบก่อนทากบก่อน อะไร ดู
<laughs> โยกขาด้วย เออ กบน้อยของอาแม้่เอ
โอ โอ้้ยกบน้อยของแม่โอ้
ยดูตาค่ะ อยากเล่นค่ะอยากเล่น
เอาดู
โอ้ยโอ้ยอยากเล่นโอ้ยรีบโพดรีบโพด
เอาละ
กบน้อยกบน้อย ไปแล้ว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  กบน้อยไปแล้วไปแล้วค่ะ ไปเลย ให้หนูกินด้วยพ่อจ๋าหนูไปด้วยหนูไปด้วยหนูไปด้วย
อาทักกบยังไงทักกบยังไง
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรทักกบยังไง
นิ่ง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 ขอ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 เขาจะกรี๊ดโอ้กรี๊ดจะกระตุก
เอออากินก่อนกรีด อากินก่อนกรีดก่อนอากินไงอากินยังไงกรีดก่อนกรีด
ขอค่ะขอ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 
อากินด้วยกรีดก่อนกรีดยังไง
อ๋อหนูขอนะคะเขาจะกรี๊ดโอ้
อากินก่อนกรีดก่อน
กรี๊ดไม่ออกหรอกตาอ้วนเพราะว่าเขาเคี้ยวอยู่ โอ้ยจังแมนเนาะ ออกกำลังกายค่ะไป
อะไรอะไรทักกบยังไง
ท้ากบลืมท้ากบแล้ว
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปนู่นลูกพี่ตูบนอนอยู่ลูก
<laughs> เขาจะไปเอ่อชนกับพี่ตูบนะคะพี่ๆทางโน้นค่ะ
อะไรอาโชว์พลังก่อนอาชุบมา
เอ้ยตัวน้อยพุงป่องป่องโอ้กระโดดไม่ขึ้น <laughs> หนักพุงเอ็นดูลูกเดี๋ยวนี้กระโดดไม่ขึ้นนะคะ
อ้วนแรงเหรอลูก เอ้ยน้อง
เพราะว่าน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะพี่ๆไปแล้ว <laughs> มาเด้อมาเด้อ
มาลูกมา
เนอะ อยากกินกล้วยก็อยากกินไง อืม ไปเดินไปหน้าบ้านหน่อยเร็วแล้วเดิน
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ไหนกบยังไงกบทำยังไง
นั่งลงก่อน
กบน้อยทำยังไงกบน้อย
นั่งลงก่อน
โอ้ยกบน้อยทำอย่างนี้จ้าพี่พี่นี่ไอ้
นั่งลงก่อนพักกบก่อน
กบน้อยของแม่โอ้ยคนเก่ง
เอ้ย
กบน้อยน้อยกบน้อยน้อยน้องนางตัวน้อยเลย
ดูตาเขาเยอะดูตาเขาหลีด้วย
ตาเขาเลยมองกล้วยด้วยงวงเขาก็ขอด้วย
ตาเขาหลีอากันมาอากันมา กันมา
กบน้อยกบน้อยกบน้อยโอ
เออ้
ยเอ็นดูกบน้อยของแม่ <laughs> ไปไหนลูก ไปแล้วค่ะ
พักผ่อนกินยาก่อน
อ่าพักกินหญ้าก่อน หญ้าที่ขึ้นใหม่กับดินใหม่นี้น้องนางชอบ
อันนี้มันต้องอาบน้ำแล้วลูก
มากๆเลยนะคะพี่พี่
อาบน้ำมากระเปื้อนมาเดิมไหมเนี่ย
<laughs> อาบน้ำเปื้อนเหมือนเดิมเขานอนไงก็เลยเปื้อน
ป้าป้าป้า เยอะเยอะเยอะ ไปหาพ่อแสนไป
หาพ่อแสนเปล่า
อยู่คนไหนมาช่วย
ไปเปล่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ไปหรอกเขายังกินอยู่เขาไม่สนใจใครหรอก แล้วมุมนี้คือตุ๊บปุ๊กมากเลยนะคะพี่พี่ขาเป็นมัดมัดเลยเจ้าอ้วน
ไปหาพ่อแสนก่อน
เขาไม่ไปแล้วไปไหม
เยอะเยอะ
เขากินก่อนเขาไม่ได้สนใจนะ ขอกินก่อนพ่อจ๋า ไม่ไหวจริงๆเสียพลังงานเยอะมากเลย เสียพลังงานไปประมาณแปดขีดนะคะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปไหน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 หนูไปด้วยหนูไปด้วยพ่อจ๋าหนูไปด้วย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  หนูไปด้วยค่ะหนูไปด้วย <laughs> เอ้ยไปหาพ่อจ๋าค่ะ รักๆกับพ่อจ๋าหน่อยนะ อ่า อ่ารักๆกันหน่อยรักๆกันหน่อยอ่ะตาอ้วนให้แกกวาดตรงนี้หน่อยกวาดตรงพ่อแสนลงหน่อย
โอเคเดี๋ยวเอาลงเข้าที่ก่อน
กวาดกวาดหน่อยอ่ะน้องนางพักก่อนลูกน้องนางถูพ่อแรงแล้วตาอ้วนโดนใต้คางพ่อนั้นน่ะ
เข้าที่ก่อนลูกปะ
น้องนางเดี๋ยวนี้รู้ว่าพ่อหายตกมันถูพ่อซะแรงเลยค่ะพี่ๆ
เยอะมากนะ
แล้วไอ้ตรงอ้าวเป้าไปไปอ้าวโอเคไม่เป็นไรโรคขาอ่อน
ปะปะปะ
หนูไม่อยากไปหนูอยากอยู่กับพ่อจ๋า
ปะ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 
โอ้ยไปลูกไปเอา
เยอะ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 
ไปไหมเนี่ยโอ้ยเขาจะนอนกับพ่อเขา
เยอะเยอะเยอะ
ดูท่าแล้วดูพ่อเขากอด หัวซักลูกฉัน โอ้ยน้องนางหนูตัวอ้วนลูกหนูนอนแบบนั้นไม่ได้ติดพุงไงตาอ้วน
เอาโอ้ลูกก่อนโอ้ก่อนโอ้ลูก
อ่ะพ่อแสนโอหน่อยอ่ะโอหน่อยโอ โอโอหน่อยนะโอโอน้องนางหน่อยนะ
โอ้ก่อนสูงก่อนสูงก่อนสูงก่อน โอ้สูงก่อนสูง
เอ้ยนอ
ก่อนเลยสูงก่อน
ไหนพ่อแสนโอยัง
โอ้สูงเลย
พ่อแสนรักหรือยัง โอโอโอ
เรียกก่อนลูกก่อนเร็วโอ้ก่อนโอ้ลูกก่อนเร็ว
โอสูงมาก
ก่อนก่อนก่อนโอ้ลูกเลย
อ่ะอ่ะน้องนางให้พ่อจ๋าโอก่อน
ไม่ไม่ไม่
เออโอ
เอาสูงก่อนสูงก่อน
พ่อแสนหิว
สูงดิสูงสูงมา
อืมนอ
เอาก่อนเลยก่อนเออโอ้เลยเออดิโอ้เลยโอ้โอ้โอ้เลยโอ้เลยเออดิโอ้เลยโอ้โอ้ก่อน
โอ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 ลูกโอโอ อืมนอดูลูกดูลูก
เอาอ่ะโอ้เลยโอ้ก่อน
อ่ะโอโอก่อนโอโอ
ทุกคนทุกคนโอ้นะ
ลืมโอโอแล้ว
โอ้ย
อยากกินกล้วยดูน้องนาง อยากกินว่าจ้าอู้ดูค่ะรัดหน้ารัดหลังไหม ดูค่ะรัดหน้ารัดหลัง ไม่ให้พ่อให้หนูกินก่อน ให้หนูกินด้วยเอ้ยจะตุยนุ้ยนี่ อยากกินกล้วยค่ะพี่พี่อ่ะนอนก่อนนะจ๊ะ พอดีไปวิ่งเล่นมาค่ะพี่พี่ น้องนางเนี่ยเพิ่งอาบน้ำออกไปเมื่อกี้เองนะคะ ตัวยังเปียกอยู่เลยแต่ว่าน้องเขา เออเขาเรียกว่ายังไงนะนอนกลิ้งอะค่ะก็เลย กวาดตรงพ่อแสนออกด้วยค่ะลุงอ้วนก็เลยทำให้น้อง มีประมาณแปดสิบสี่นะคะ อ่ะกวาดที่บ้านตาแป๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กวาดล็อกพ่อแสนสุขทีนึงครับ อันนี้เป็นรอบรอบเย็นนะคะประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นค่ะ เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านลูกให้สะอาดทุกวันนะคะ อ่ะเออพ่อแสนมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวให้คุณตาเขากวาดก่อนนะคะ อาโอโอน้องนางก่อนเมื่อกี้ไม่ได้โอกันเลย โอ้พ่อ อันนั้นขอ อ๋อโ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 อลูกครับโอ โอดูเขาตอบรับพ่อเขาค่ะ โอ ดูเขาตอบรับพ่อเขาค่ะ โอ้ รู้นะคะ โอ้โอ โอ้ตอบรับพ่อน้องนางน้องนางไม่เหวี่ยงสิคะน้องนางทำไมน้องนางเหวี่ยงล่ะ โอโอพ่อพ่อโอน้องนางน้องนางต้องใจเย็นๆลูก ทุกคนรักน้องนางหมดเลยนะน้องนางเหวี่ยงทำไมเหวี่ยงล่ะตาอ้วน <laughs> เอ็นดูพ่อแสน โอลูกแต่ลูกเหวี่ยงใส่
รักที่รักเอากล้วยให้พ่อแสนก่อนแป๊บ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ
เอาอ่ะเรียกเรียกลูกอ่ะอ่ะบนส่วน
อ่ะพ่อโอโอใหม่เมื่อกี้น้องนางไม่เข้าใจ น้องนางงงเลยพ่อโอลูกใหม่นะ
โอ้โอ้โอ้
โอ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 ตีตีนะน้องนางเป็นคนเก่งนะลูกไม่ดื้อไม่ซนนะ เฮ้ยให้พรลูกก่อนค่ะพี่พี่ โอโอลูกครับโอ โอโอน้องนาง ลูกรักของพ่อ โอเคน้องนางเข้าใจแล้ว คุยกับเขาดีๆเขาก็เข้าใจเขาก็รับรู้นะคะพี่ๆ อ่าน้องนางไม่ดื้อแล้วนะลูกน้องนางเป็นคนสวยแล้วนะโตเป็นสาวเป็นนางแล้วเนี่ย เป็นสาวคนเป็นสาวแล้วเขาไม่ดื้อนะทีเนี้ยรู้หรือเปล่า <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของพ่อลูกนะคะวันนี้ อ่ะ จะเอ๋พ่อแสน
สวัสดีครับกันเลยครับสวยครับครับพี่ครับสวยแล้วลูกครับสวยครับสวย
ครับก่อน ครับ ครับผม โอ้ยเสียงหล่อมากกราบสามครั้งไปเลยครับผมตอนนี้พ่อแสนก็ยังอาการหายตกมันยังยังไม่น้ำมันยังไม่ไหลนะคะก็รอดูกันต่อไป ก็ภาวนาให้พ่อแสนได้ออกงานวันที่สิบแปดกับลูกกับคุณตากับ กับคุณนายโดสีคุณนายนโมได้เจอเพื่อนพี่น้องในวันที่สิบแปดงานใหญ่ของบ้านเรานะคะน้องนี้ก็ภาวนาแบบนั้นให้พ่อได้ออกไปเจอเพื่อนเจอฝูงบ้างเนาะ น้ำมันตกมันอย่าเพิ่งไหลเลยนะจ๊ะ <laughs> เจอกันอีกทีปลายปีแล้วกันค่ะอย่าเพิ่งมาเลยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอเตรียมตัวไปเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านลูกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ